ไปหากินกาแฟบัดอันนั้นหิมะลงพี่น้องเอ้ยแตกบึ้มบึ้ม
บ่บ่ยังมาทอดกระดูกหมู
โง่มาบ้านโม่ได้อบาทที่นี่สิมากินตำบักหุ่งตัวพะนะว่าเปิดร้านอาหารไทยจ้ะพี่น้องเปิดร้านอาหารไทย
รถกิน นี่บ่เลี้ยงหมูหนูทอดไปแล้วหนูย่างไปแล้วนี่
เดี๋ยวสิตำบักหุ่งกินก่อนนะ
อยากเนื้อหมูซั่นเด้
โอ้เออเออ
อืมพุ่นนะคนเข้ามาหอดมาขนแนวอยู่แนวกินสู้กินบาทที่นี่
ไปเอาใส่รถไป
โอ
ใช่ไว้รถดี้กว่า
ยเทิงแบกเทิงหามบาทที่นี่
เออ นุ่งเสียกันออกไปหารถเดี๋ยวมันสิสะ
<laughs> เออ โอ้ยไปข้าวเดียวนั้นบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวยำบักหุ่งก่อน
อากาศแบบนี้เราลุกขี้เรียนออกไปไทยอัน ที่มาตกเข้า
ไปไทยหิมะมันบ่เป็นหิมะได้มันเป็นอันนั้นมันเป็นอันอีหยังก่อนล่ะ มันเป็นบักเห็บน้อยบ้านเฮาน่ะคือบักเห็บนั่นแหม ฮงแหม
นี่เนี่ยมันบ่ค่อยเข้า
เอาแนวขูดแหมไม้เฮาแหม ย่ำแล้วก็ขูดซั่นตะ มันบ่ได้เซียนปานนั้นเดะนี่
เมื่อวานเราก็กินผู้เดียวเขาเป็นหวัด
เอ้ย
เห็นบอกเขาซอดซับแบบพุ่งขายเป็นตัวเมี่ยงไทย
อืม
เขาขายเป็นกิโลแหม
เอาเฮาละสะออนอันผักอันผักแพงเด้อยู่นี่ผักอยู่เมืองไทยแพงเด้เบิ่งข่าวมื้อเช้านี่
แป้งใส่หยังแป้งใส่
อันเขาว่าสงกรานต์แล้วอันผักแพงพะนะโอ้ยอยากไปปลูกผักขายเด้สนุกว่านะ กำลังลวกข้าวปุ้นอยู่ว่าซั่น ปีนี้เป็นตาได้ไปเก็บเห็ดนำหมู่บ่ปีนี้เป็นตาปิดร้านบ่ล่ะ
จ้ะ
นี่แล้วแต่อันอารมณ์แล้วแต่ตามก็เยื่อมว่านั่นบ่ งานไปเฮ็ดงานแล้วก็
เออสิเว้าให้ฟัง
มาบ้าน เออ
ข่อยอยู่เมียงไทย
เออ เป็นใดเพิ่นไปเมืองไทยมา
อัน ฝรั่งสวีเดนอยู่ขอนแก่นหลายหลายเขาเออเขาเจ้าก็จะแบบมีแต่คนมีเงินเขาเจ้า
<laughs> ว่าติ เออ เออ
โอ้สำบาย
เออติเอาหมู่เฮาก็สำบายคือกันล่ะ
เออ บ่บ่เฮาขี้ไล่
ติไปเที่ยวกับเขาเจ้าแล้วแม่นบ่
เออ แม่นเออไปเที่ยวเขาเจ้าเขาเจ้ามีบ้านมีซองอยู่เมียงไทยอยู่เมียงนอกเขาเจ้าก็มีบัดนี้เขาเจ้าอยากมาเฮ็ดงานยามเขาเจ้าอยากเฮ็ดก็จังมา
เออ เออ
บ่อยากเฮ็ดก็บ่มาบัดนี้เฮาไปไปเห็นเขาเจ้าเนาะเฮามาคิดเห็นเจ้าของโอ้
เออ
ลูกค้ามาแล้ว
ซุมว่าอยู่เมียงนอกอันว่ามีเงินมีเงิน
ว่ามีเงินมีเงิน เอ
บ่ได้เคิงเขาเจ้าเด้อ
อว่าติ เอาฝรั่งบ่รวยบ่ได้ไปอยู่เมืองไทยเด้อค่ะสิบอกให้เออ
เออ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  เออเออเฮาล่ะว่าป๊าดฝรั่งสวีเดนนี่เป็นสามสิบกว่าหลังคาเรือนแหมอยู่ขอนแก่นแหม
อื อเป็นหมู่บ้านเลยบ่เฮ้ย
เอออยู่อุดรก็หลาย
อยู่อุดรก็มีอยู่แถวบ้านหมู่เฮาอยู่นั่นก็มี
บาดนี้ฮะเขาเจ้าไปตีกอล์ฟเขาเจ้าก็เลยไปพักอยู่โรงแรมอยู่อุดรเขาเจ้าไปก็ไปนั่งเล่นอยู่อุดรเขาเจ้าว่า
เออ เออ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 
ขี่รถมาเล่นขอนแก่น
เขาเจ้ามีสมาคมเด้อค่ะ
เนี่ยเขาเขามีอ่าอหย่างว่าซาเวนสกาอีขอนแก่นนะ
เออเออนั่นติ
เราขับรถมาเล่นขอนแก่น
มีแต่คนรวยๆว่าติ <laughs> นี่
มีแต่คนรวย
อุดรขอน
เว้าเรื่องฝรั่งเว้าเรื่องฝรั่งขอนแก่นเอ้ยเว้าเรื่องฝรั่งสวีเดน
ๆเออ เอ อบ่แม่นเขาเจ้าบ่ได้ขี้ร้ายเด้อ
เอาเอาใส่
ว่าอุดรขอนแก่นชั่วโมงเดียวครับ
เออ คันฝรั่งบ่รวยน่ะบ่ได้ไปอยู่เมืองไทยเด้อสิบอกให้
แต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าเกษียณแล้วล่ะเขาเจ้าเกษียณแล้ว
อืมเกษียณก็จะมีเงินเกษียณผู้ลางคนก็บ่มีเงินดอก
เขาเจ้าก็บ่อืดเงิน เออ
ก็แล้วแต่
ซอกซอกแตกแซกอยู่รถ หน้าห้างอันนี้คนละคน
ตอกตอกสอกเต็กแซอยู่ละนะหัวเบาเรียง
เอาคันเปิดไฟละแดดออกโลดจักมันเป็นหยังอืม
โอ้ยเนาะตอกสอกเต็กแซบ่สิว่าอาทิเช่นนั่นอันคนอยู่เฮียนบ่สิว่าเด้
ไอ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 
เอิ้นน่ะเมืองนอกน่ะคันแม่นเฮาเฮาก็คิดฮอดแต่ป่าเห็ดเฮาคิดฮอดแต่อากาศยามร้อน แต่ว่าหาเงินอยู่เมืองนอกมันบ่ได้เป็นกอบเป็นกำเดะโอ้โหโอ้เขาเจ้ามาซื้อของแล้วเว้าไทยแตกจน
เอ๊ะ
ลูกค้ามาเด้
ๆลูกค้ามาลูกค้ามาก็เงียบก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
อันบักนี้ค่าล้างมือกับเผ็ดเผ็ดค่าล้างมือกับบ่เผ็ด
เอามันเป็นหยังมันเป็นน้ำปลากับของติคันสิว่าแบบนี้ <laughs> บักพริกมื้อเผ็ดมื้อบ่เผ็ดนี่มันปกติบ่ผิดปกติเลยเด้พี่น้องเอ้ย
จักมันเป็นน้ำแม่มัน คนกินผิดปกติ ตำแม่นี่เอาตำเลยเด้อ
โอ้ไปกินได้อยู่บ่
ใช่หลายแท้
บักพริกแหมเนาะมั่นใจอยู่บ่ว่าบักพริกสิกินได้นี่
Okej. En tolva.
เกรงใจฝรั่งมาซื้อของแหน่เด้อเว้าหยังก็ได้ว่าติ
En eh, tjugoett.
ตำบักหุ่ง
ชิวกี่เอ็กมาสมัครเหรอ
ผู้เฒ่าซิ่งพี่น้อง
Ja.
ฮะ
Eh,
อิหยัง
ว่าอยู่ในคลิปนั่นเด้
อ๋อใช่เหรอ
Pep. My pep.
เผ็ดเผ็ดเผ็ดหมูกัดชิคกิ้ง
ผู้เฒ่าซิ่งเบิ่งทรงผมด้วยค่ะ
เออเฮ็ดไปอัน
Here.
อ๋อ
นั่น
มา
Tack.
ให้เอฟ
ไปแฮม
ซี รู้เบิดแล้ว
กลับบ้านกลับบ้าน
เอฟ ซี รู้ รู้เบิดแล้วว่าพี่คนนั้น
กลับบ้านครับระหว่าง
เอา
อา
ว่า
<laughs>
กลับบ้านครับไปไหนไทยแลนด์
กับเขา
โอ้
Duktig jag pratar thailändska.
Lite.
อ๋อ
<laughs>
เราชวนเราเว้าแน่
แล้วคือเก่งแท้เว้าไทยน่ะมาซื้อกับข้าวบอกว่าเอากลับบ้านครับว่าติว่า
โอ้เอากลับบ้าน
ไว้
โอ้
หลงรักใคร
คันเออพี่พี่ดาว่าสิพาไปอั่นไปเก็บอันนั้นงุมอันไปงุมหอยอยู่เด้องุมหอยเฮ็ดคลิป
บ่บ่บ่ไปมุ่งดอก
เอาบ่ได้ไปงุมหม้องเก่า
งมแล้วก็โยนถิ่มลงน้ำคือเก่า
งมแล้วก็บ่กล้ากิน
งุมออกคลิปเลี้ยว
บ่เอามานำดอก
พอไปนี่ตายแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
ค่ะหน้าบ้าน
แม่
เนี่ย
ตา
ทำอาหารตามสั่งขายนะคะ
Ah, okej.
ตำบักหุ่งกันจ้ะพี่น้องตำบัก หุ่งก่อน
Viktigt att man, man vill att de ska hålla bättre.
จำน้ำ
ชิมกันเด้อจ้ะ
นี่นี่เดี๋ยวผัก
โอ้ยสิบ่เข้มบ่
เนี่ย
กินกับขนมเส้นเอาเนาะเฮ้ยเนาะมันบ่มีน้ำแหมตำบักหุ่งแบบใดคือบ่มีน้ำเนาะ
เออเอาแบบเล่าๆ
บักเขียเคียเด้
บักเขือเคี่ยก็ใส่บักเขือเคี่ยใหญ่เด้ก็พอแล้วนะ
อืม
โอเค
ยั่วอืมตำแบบลาวๆบานๆ
เขาก็เลยว่าเฮ้ยอันลีฮุบป่ะ
นี่ไปแปลฝรั่งฟังอีก
ปาดหอมแบบเล่า
หอม เสร็จแล้วจ้า
สิเรื่องอะไรนะได้ให้ขนม
ไปไปกินน้ำกัน จ้าตำบักหุ่งมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อบาทที่นี่ ขนมจีน
นี่ดีจ้ะ
เอาลงมือบาดนี้ เนาะ
กินจุมื้อ
บ่
ๆกินผู้เดียว
บ่ มื้อนี้คันบ่มีหมู่มาก็สิกิน
บ่ได้มาหา
มาเด้อพี่น้องตำบักหุ่ง
หยังก็แล้ว เว้าเรื่องอัน <laughs> เว้าเรื่องเมียฝรั่ง
เออ
อยู่เมืองไทยเขาเจ้าสำบาย
เออ
อืม
ก็จังว่ามันคนละอย่างเลยเด้เดี๋ยวนี้มันคนละอย่างเลยเด้กับไอ้
คันอยู่มอๆแม่ๆบ่ติดเหล้าติดยามันก็ สำบายโพด
เอาว่าเขาเจ้าก็อยู่เหมาะๆแม่ๆอันล่ะ
อืม
อยู่บ่มอแม่อยู่แบบใดบ่อยู่แบบบ่มอแม่แม่น่ะ
เขาเจ้าก็อยู่เหมาะๆแม่ๆนำลูกนำผัว
ผู้ลางคนนี่ผัวพาไปอยู่เมืองไทยก็กินอยู่หั้นล่ะเหล้า
บ่กินซื่อๆกันบ่เล่นพร้อมมันก็ใครอยู่
เทิงกินเทิงเล่น
เออ
ผลสุดท้ายก็เจ๊ง
เออ เอากรรไกรมาตัดเอา
โอ้ยซุมื้อนี่เขาบ่เล่นดอกพี่ดา
เขาหัวดีแล้วเมียฝรั่งเขาเซาเล่นแล้วเดี๋ยวนี้
เออเขาเล่นแต่ในมือถือ
เอาว่าติแฮงคัก
อืม
เออ
กว่าเก่าอีก
บ่แต่มันบ่มีดอกเขารู้จักความแล้ว
เขาฮู้จักความแล้วเขาบ่แม่นคนแต่กี้เขาบ่ได้อันนั้นบัดนี้
อืม
เดี๋ยวนี้เมียฝรั่งก็เกิดขี้ถี่เด้
อืม
เนาะ
เขาอันเฮ็ดไปปลูกปลูกผักปลูกดอกไม้ดอกเมย
เออ มันเห็นตัวอย่างหลายนั่นล่ะตัวอย่างแบบที่ว่า
ซุมื้อนี่ เออ
เออเล่นหลายบ่บ่มีกินมันบ่บาดที่นี่
ลาบแล้ว
เออ
เขามีบ้านสอกบ้านสวนมีเขาเฮ็ดไปจั่งซั้นเดี๋ยวนี้ออก
<laughs> อืม
อืม
กำลังกายกำลังเกยไปจั่งซั้นเดี๋ยวนี้
อืม แต่ว่าก็ ก็ยังมีอยู่ดอก แต่ว่าก็สิส่วน หน่อยเนาะ
อืม
บ่ได้แล้วผัวถิ่มทันที
แม่นมันลงบ่แม่นลงเอาเกียร์ใส่ติเนี่ย
จังว่าคือเข้มแห้งแต่ตำบักหุ่งแหม
เออเฮาว่าเข้มเกียร์เด้เนี่ย
มันบ่ได้
อันกลางบ่อันกลางน่ะผงชูรสกับ
แม่น
น้ำตาลอันขอบน่ะจังเกียร์
อ๋อบ่แม่นบ่แม่นบ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่เกียร์นะเนาะ
แค่ตักอันกลาง
ใส่ปลาแดกหลาย
อืม เอาได้ไปแดกหลายแล้วนะตำบักหุ่งเข้มเข้มพี่น้องมาเด้อ
<laughs> อย่าเอิ้นพี่น้องมากินนำ
ต้องชิมก่อนเข้มแล้วแก้บ่ได้เข้มกับส้ม
อืม แย่บ่ได้กินกับตำบักกินกับขนมเส้นเอา อืมทั้งเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งเค็มนี่แหละเขาว่านะ
หมูแซ่บ
แซ่บเนาะหมูนุ่มนะ
เออเฮาหมักไว้อัน
อืม
อัน อันนั้นแหมอันหยังก็อัน ว่าสิทอดบัดนี้
อืม
ว่าสิทอดก็เลย หลีกช่วงนี้หลีกเลี่ยงของทอด ไอ้ทอที่เย็น Minuten แบบก็แมน
เข้มบ่แซ่บ
บ่เข้มนะหรือว่าพี่กินเข้มกับ
พี่ดาว่าบ่เข้ม
เอาน้ำอุ่นใส่เฮ้ย
พี่ดาว่าพอดี พี่ดาว่าแซ่บแล้ว
มันก็เลยเป็นแสบแมันบอก
มันก็เลยเป็นแซ่บบางที กินกับขนมเส้นพอดีเนาะพี่ดาเนาะ
แมนแมนกินให้มันเบิดแค่ขนมเสีย
ไปซื้อกินซุ่มซี่ซุ่มหาเด้อเห็นบ่เขาออกข่าวอยู่นั่นน่ะ
นั่นละ
จะไปซื้อกินซุ่มซี่ซุ่มหา
โอ้ตอนนี้เข้มเลย
เออกินกับขนมเส้นหมูหรือว่าตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเป็นตอนเข้มอืม
คำนี้เข้ม
กินกับขนมเส้น เห็นบ่เขาออกข่าวอยู่นั่นศัลยกรรมก็เป็นตาย้านในเมืองไทยน่ะ
เดี๋ยวไปหาฉีด
สามโมงเช้าเขาก็
ตัวเปิดร้านจักโมงตัวเปิดร้านจักโมงเนี่ย
เขาเปิดร้านสิบเอ็ดโมง
อืม มันก็พอดีเนาะ
เออ ไปอยู่เมืองไทยผู้ให้คือหยังแหมบวมกับบวมเว้ย
มันบวมหยังให้บวมแดดบ่ฮะ
บวมแดดบวมน้ำ
อืม
แมน
ที่จริงนะ หน้าเฮานี่มันอยู่เมืองนอกเนี่ยหน้าเฮานี่มันดำดำดำกระดำเกลี้ยงเด้พี่ดาว มันคือแบบแดดเมืองไทยเด้
ย่างไก่ที่นี่เขามาดามมาดามพูดแล้วเขาว่า
<laughs> ย่างไก่ที่นี่ก็เอิ้นมาดามมาดามบ่ได้เงินมาดามดอกมาดามรู้แล้ว
อืม
มาดามมาดามฮิตธรรมชาติเดี๋ยวนี้ไม่ฮิตศัลยกรรมแล้ว
เออ บ่คือเก่าแล้ว
เออ
โดนแล้วพี่น้องบ่ได้อันมากินข้าวนั่งกินข้าวแบบนี้ จักปีแล้วบ่บ่ได้อันซุ่มกันแบบนี้บ่ได้มากินจังซี่
ปีปีหนึ่งปีปีปีตั้งแต่มีซัมเมอร์
อืม เอาว่าแล้วมีซัมเมอร์เฮากินอีกบ่เนี่ย
เออกลับมา
อืมเนาะพี่ดาเนาะมีซัมเมอร์เฮามาอีกเนาะ
กลับมาบ้านเฮา มาบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม
พ่อใหญ่พวกกันเราแฮงพังซูแม่นแล้วเราแฮงบ่มีเตียง
อืม มีซัมเมอร์ปีนี้เฮาสิเอาอีหยังกินเฮาสิเฮ็ดหยังกินเนาะ
เอาไปเฮ็ดแบบเก่าเฮา
แบบเดิม
อืม
คลิปมิซัมเมอร์คลิปแรกของทีม หาพันกว่าคนผ่าน กูแช่นของคลิปเลี้ยว มาเสียหลักตรงบักห้านั่นแหละ
<laughs> บักห่านั่น
อืมเลยลบ
แจ้พาออกเต็ม
ออก ออกจากระบบเบิดเลยเพียง
เฮ็ดหยังกินก็บ่เห็นเบิดคือเก่า
เลย
Hej! Passar någon
ลูกค้ามาเอาของพี่น้อง
เอ็กซ์
แซ่บอยู่เด้อพี่ดาเอ้ย
En gång till.
Yes.
Så. Kvitto.
Nej, det är bra.
Tack så mycket.
Tack så mycket.
Tack så.
เฮากลับมาวันที่สองเฮาขายของวันที่สี่
กินข้าวอิ่มแล้วก็กลับบ้านแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบแล้วจ้าเด้อขอบคุณผู้ที่ติดตามทั้งใหม่และเก่าผู้ที่เขามาให้กำลังใจยายโสตลอดจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every